ผู้หญิงหลอนโวยวายจะลงจากเครื่องบิน บนเที่ยวบินของ American Airlines เที่ยวบินจากดัลลัสไปออร์แลนโด มันได้เกิดเหตุวุ่นวายเหมือนกับ Final Destination เมื่อมีผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่แถวหลังสุด เธอลุกขึ้นมาแล้ววิ่งมาด้านหน้าเครื่องบิน พร้อมกับหน้าตาตื่นตระหนก ตะโกนเสียงดังว่า ฉันจะลงจากเครื่องบินลำนี้ ไม่นะ ไอ้บ้าคนนั้นที่นั่งอยู่ข้างหลัง ไม่จริง พวกแกอยากอยู่ก็อยู่ต่อ แต่ฉันไม่อยากตายไปกับพวกแกแน่ อย่าปล่อยให้เครื่องบิน take off มันจะไปไม่ถึงออร์แลนโดแน่ มันจึงทำให้คนบนเครื่องบินช็อกไปตามๆกันเพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่เธอจะลงจากเครื่องบินไปอย่างง่ายดาย จึงทำให้มีการตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกเรือได้อพยพผู้โดยสารทั้งหมดลงจากเครื่องบิน และตรวจสอบอย่างละเอียด และปรากฏว่าไม่มีอะไรผิดปกติ ทุกอย่างอยู่ในความปลอดภัยทำให้เสียเวลาไปมากกว่า 3 ชั่วโมง ก่อนที่เครื่องบินจะเดินทางไปถึงออร์แลนโดโดยสวัสดิภาพ แล้วภายหลังมีการสัมภาษณ์ทิฟฟานี่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผู้ชายที่เธอเห็นหมายถึงใคร แต่เธอได้ตอบว่าเธอไม่เห็นอะไรทั้งนั้น เธอรู้สึกกดดันกับการทะเลาะกับผู้โดยสารคนหนึ่ง หลังจากเธอสละที่นั่งตรงริมทางเดินมานั่งตรงกลาง มันทำให้เธอได้รับพลังงานลบที่แย่มาก แล้วทุกอย่างมันก็เกินควบคุม แต่บางแหล่งข่าวก็บอกว่าเธอทำ AirPods หายก็เลยโวยวาย